อ่ะคุณผู้ชมครับมาใต้ทั้งทีนะครับเราก็ต้องมาเรียนรู้ภาษาท้องถิ่นกันหน่อยไหนๆก็เป็นช่วงเวลาของการเลือกตั้งทั้งที
ถูก ถูก
นะเราก็ต้องมาถามภาษาใต้อะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าในภาษาท้องถิ่นที่อื่นๆเนี่ยมันออกมาเป็นอย่างไร
ใช่แล้วก็แฟนรายการของเราเนี่ยก็มีอยู่ทั่วประเทศไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอรบกวนแขกสุดพิเศษของเรา
ถูกครับ
อ่ะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวก่อนดีกว่าเริ่มจากผู้อาวุโสสุดไหมครับ
ก็สวัสดีครับชื่อชานนท์วิสุทธิยานนท์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่คณะนิติศาสตร์ครับ
อ่าชื่อเล่นอะไรฮะชื่อเล่นอะไร
ชื่อหนุ่มครับ
พี่หนุ่มนะครับ
ชื่อเปิ้ลค่ะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยคณะวิทยาการจัดการค่ะแล้วก็มาจากกลุ่มละลองบีดขับค่ะ
ชื่อนายครับกระพลกโนไลครับอยู่ชั้นปีที่สามคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ
ชื่อนายจักรชัยสมนิการนะครับชื่อเล่นชื่อว่าบูมปัจจุบันกำลังขึ้นปีสามเรียนอยู่นิติศาสตร์มหาดใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะชื่อนีน่านะคะจินวราอารีลบค่ะปีสองคณะนิติศาสตร์กำลังจะขึ้นปีสามค่ะ
สวัสดีครับผมเจษวิเชียทินสุทินครับตอนนี้กำลังเป็นนักศึกษาปีสองกำลังขึ้นปีสามครับคณะนิติศาสตร์ครับ
วันนี้นะครับมาที่นี่ทั้งทีนะครับเราก็มีประโยคนะหรือว่าคำต่างๆเนี่ยที่อยากจะฟังกันหน่อยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบภาษาแบบท้องถิ่นเนี่ยจะพูดกันยังไง
ใช่
ถึงจะถูกต้องเราจะได้แบบสามารถเอาไปพูดในรายการของเราได้ด้วยไง
ที่ทำทั้งหมดวันนี้เรียกว่า service แฟนนะฮะ
service ครับ
เพราะฉะนั้นประโยคนี้ครับทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเป็น
สำเนียง
สำเนียงที่แล้วแต่ละคนถนัดเริ่มจากน้องก่อน
อ่าพี่บูมกับพี่บูม
เป็นคนพังงาก็จะพูดสำเนียงพังงาถ้าพังงาจะพูดว่าทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
ทรงอย่าง bad sad อะไรนะครับ
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
อ่า sad อ่าเห็นไหมได้
อ่ะพูดสิ
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยไม่ไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนทำอ่ะมันได้
ขอขออีกทีนึงครับ
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
อ่า
บ่อยเนี่ยมันเหมือนเหมือนเหมือนบ่อยนะเหมือนบริกรนะ
ใช่ใช่อ่ะต่อต่อนีน่าครับนีน่าจะมาพร้อมกับสำเนียงไหนครับ
สำเนียงหาดใหญ่แบบคิดเองก็ได้
อ่าโอเคทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเลย
โอเคครับ
ชัดเจน
ชัดเจน
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
เออ
อย่างบ่อย
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย
เอองั้นคราวนี้เราจะไปไวหน่อยทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำอะไรของเขาอ่ะ
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำไม่ไรทำไม่ไร
ทำฉันชอบอย่างเงี้ยเหรอ
เออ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 
ทำแล้วทำอยู่ทำอะไรของตัว
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำอะไรนี้
อะไรนี้มีนี้แถมหน่อยทำ
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำไรของเติน
เฮ้ย
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำอะไรของตึนน่ะ
ทำแล้วทำยู่ทำต่อทำอะไรของมึงอ่ะ
สั้นๆง่ายๆมันคือแป้ง
มันคือแป้ง
มันคือแป้ง
อ่า
เฮ้ยได้อยู่
มันคือแป้ง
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 เอาแป้งไปกิน
เป็นห่วงฉันเถอะไม่มีจะกินแล้ว
เป็นห่วงกูตาไม่มีจะกินแล้ว มีคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่งเหรอครับ
เป็นห่วงกูตาไม่ไม่ได้แตกเลือดแล้วแตกเลือดแปลว่าแดก
คือเป็นการพูดไปช่วยไปแตกเลือดไป
ไปแตกเลือดไป
อาจจะเป็นเพื่อนพูดหยอกกัน
คนสนิทกันหน่อยคุ้นเคยกันหน่อยก็จะใช้ประมาณนี้
แล้วก็คือจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะอ่าอะไรประมาณนี้
โอเคโอเคโอเคว่าเออไม่ได้ไม่ได้จริงจังนะ
ไม่ได้จริงจัง
ถ้าเกิดแบบแตกเลือดปุ๊บแล้วไม่หัวเราะ
อ่าอันนั้นจะโกรธแล้วครับ
ไม่ได้นะ
ถ้าแตกเลือดแล้วไม่หัวเราะเลือดแตกเลยนะ กลัวมากนะ
ห่วงนิดตาไม่มีอะไรแตกเลือด
ห่วงกันนิดตาไม่มีอะไรจะแตกเลือดแล้ว
ทำไมมันกินใจวะ
มันกินใจจริงๆนะ
ชอบอ่ะอันต่อไปนี่สี่นี่น่าสนใจมากครับเอาส้มไปกิน
เอาส้มไปกิน
เอาส้มไปกินตา
เอาส้มไปกิน
มีแบบรำคาญไหมแบบเอาส้มไปกินแต่
เอาส้มไปแดก
เอาส้มไปแตกเลือดอะ
เอาส้มไปแตกเลือดตา
เอาส้มไปแตกเลือด นี่นี่คือจะเป็นคำศัพท์ของเราในทริปนี้แล้วนะแต่เราต้องใช้อย่างระมัดระวัง
เอาส้มไปกิน
อ่าสมมติกินเบาไป
เอาส้มไปแดกเอาส้มไปแดก
ยืมนาฬิกาเพื่อนมาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยืมนาฬิกาเพื่อนมาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยืมนาฬิกาเพื่อนไม่รู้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 
แต่นี่แถมไม่ด้วย
อีกคำหนึ่งฮะคนอะไรคุยกับวัวรู้เรื่อง
คนไร่คุยกับวัวรู้เรื่อง
อ่ารู้เรื่อง
คนไหนไร่ทำไมคุยกับวัว
คนไหนไร่เล่นกับวัวรู้เรื่อง
คนอะไรใส่คุยกับงัวรู้เรื่อง
คนไหนไร่เล่นกับวัวรู้เรื่อง
คนอะไรคุยกับวัว เฮ้ยแต่ว่าก็อะมีคำแต้จิ๋วคำหนึ่ง
คือ
เสนอมากเช้าฉุยแปลว่าปากเสีย
เช้าฉุย
อันนี้อันนี้จะบอกใครฮะอันนี้บอกใครฮะ
นำเสนอเฉย
อันนี้ดีกว่าโอ้โหดินไหลทั้งแผ่นดิน
โอ้ดินไหลทั้งแผ่นดินเลย
โอ้
มีท้ายมีท้ายมีท้าย
ดินเลย
โอ้ดินไหลทั้งแผ่นดิน
ไอ้ยะดินไหลทั้งแผ่นดิน
เจ้า
ไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้ยาดินไหลทั้งแผ่นดิน
เออ
เฮ้ยแต่อันนี้ยาจะลากยาวกว่าหน่อยนะ
โอ้ ดินไล่ทั้งแผ่นดิน
เออ
ถ้าเกิดว่าคำว่ายุ่งเรื่องของคนอื่นนะครับคือแบบภาษาที่เราคุ้นๆกันก็คือเสือกใช่ไหม
อ่าใช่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 
ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราจะพูดว่ายังไงฮะ
ก็น่าจะเป็นคำว่าเสือกอะค่ะ
กับเท้า
เท้า
เท้า
โอ้ครับผม
อย่าทำเท้า
เสือกเรื่องคนอื่น
ก็คือเสือกเรื่องคนอื่นแหละ
มีคำไหนอยากจะใช้สำหรับแบบบอกนักการเมืองไหมที่เป็นแบบภาษาถิ่นภาษาใต้ของเรา
คำหนึ่งที่ที่อยากอยากพูดมาตลอดเขาพูดอะไรไว้เขาให้ทำสิ่งนั้นให้ได้ก็บอก
ขอทั้งหมดเมื่อกี้เป็นสำเนียงใต้เป๊ะๆเลยได้ไหม
แรงอะไรทำไม่ได้ก็บอก
โอ้ชัดว่า
สิ่งที่อยากบอกนักการเมืองคือขอให้เขาทำหน้าที่นิติบัญญัติหรือการเสนอกฎหมายหรือการนั่งในกมธค่ะอย่าทำแค่เพียงเรื่องอบตอะไรแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากขอเขาเลยคือขอความจริงใจครับ
ขอเป็นแบบสำเนียงของเราได้ไหม
ชัดเจนจริงใจ
ชัดเจนถึงใจ
โอเค
ทำอะไรก็เห็นหัวพวกกูที่เลือกมึงมาละกัน
ทำอะไรก็ให้เห็นหัวกันด้วย
ใช่ทำอะไรก็ให้เห็นหัวประชาชนที่เลือกคุณไปด้วยเพราะว่าคุณคือคือตัวแทนของประชาชน
อืม
ก็อยากให้นักการเมืองทุกคนเนี่ยใส่ใจเรื่องปากท้องของประชาชนให้มาก
ขอเป็นสำเนียงของเรา
สนใจเรื่องปากท้องของพี่น้องครับทุกคนนะครับ
อ่า
อื มอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับน้องๆทุกๆคนขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะครับขอบคุณ
ครับ พี่หนุ่มด้วยขอบคุณมากครับพี่หนุ่มครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยในฐานะรุ่นพี่
ฮะ รุ่นพี่รุ่นพี่
นะครับนะที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็แชร์ให้กับพวกเราฟังนะครับว่าเฮ้ยเวลาจะพูดสำเนียงใต้เนี่ยต้องพูดยังไงเออโดนใจมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
อืม ถูก โดนใจมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ